ตอนนี้ก็อยู่สนามบินอ่ะ แล้วก็กำลังจะบินไป LA ครับ ก็สวัสดีครับก็มาถึงที่พักแล้วก็แบบพอเข้ามาจากห้อง ก็มาเจอห้องครัวเขาก็เป็นครัวเล็กๆ พอหลังจากผ่านจากห้องครัวมาก็จะเป็นห้องกินข้าวก็มีแบบโต๊ะนั่ง4 คนแล้วก็มีถ้วยไม้ประดับตรงนี้เป็นแบบโซฟาแต่มันสามารถปรับเป็นเตียงได้ เราก็เลยปรับเป็นเตียงไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมานอนเพิ่มอีก2 คนครับแล้วก็มีทีวีพอหลังจาก แกะให้จบจากโต๊ะโซนตรงนี้นะครับ เป็นโซนห้องนอน ห้องนอนก็นอนได้2 คนก็มีที่แขวนผ้าแล้วก็ที่แล้วก็ตรงหน้าต่างก็คือถ้าสมมติว่ามองออกไปก็จะเป็นทางเดินอะของคนเดินไปเดินมา แล้วก็ตรงนี้ใช่ปะก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็ตามสไตล์ปกติอะแบบมี bathtub ด้วยมี
มองสมองตายไปแล้ว
โถล้าง โถล้างโถล้าง
มึงพูดอะไรของมึงไอ้ดำ
ก็มี โถส้วมแล้วก็มีอันนี้เรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละแล้วก็วันนี้พี่หงก็จะทำมาม่าเผ็ดให้น้องฮิปกินแหละ พี่สาวจะทำให้กิน แล้วก็รอกินได้เลย จบโฮมทัวร์ครับใหม่จบที่พักผมครับ บ๊ายบายก็ออกมาจากบ้านใช่ไหมแล้วก็เดินมาใกล้ๆแถวบ้านก็คือแบบมา ก็เหมือนมีห้างอยู่ก็จะมีพวก Hot Topic แวนเบเบเบนั่นแหละแล้วก็ ไปเดินเล่นช็อปไปหาช็อปเล่นอะไรเงี้ย ก็แล้วเดี๋ยวกะว่าเย็นไปกิน In-N-Out มั้ง คิดไม่ออก เรากินได้หลายรอบ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นหน่อย SP Shop ข้างหลังเพราะแถวนี้ก็เป็นแบบช็อปแปะแปะแปะแต่ว่าเหมือนตรงนี้มันคือ Hall of Fame ก็คือเดินมา แค่จะเดินพาคน <laughs> มาซื้อรองเท้าค่ะอยากพาเพื่อนมาเสียตังค์แค่นั้นแหละ แต่มันก็คือแบบ Hollywood Hall of Fame แล้วคือแบบมันใกล้มากใกล้ที่พักแบบ ใกล้จนตกใจอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
เอ๊ ไม่ทุเรศน่ารัก เรามาดูรองเท้ากัน
นี่คืออะไร
Okay.
ไม่รู้แค่เดินพามา หารองเท้า ก็คือตอนแรกก็มาหาช้อปปิ้งใช่ป่ะแต่มันไม่มีช้อปปิ้งแล้วก็แบบเหมือนนัดไว้ว่าจะมาฮอลลีวูด วันอื่นแต่ว่า <laughs> ไม่คิดว่ามันตรงนี้ก็เลยเป็น
Welcome to my Hollywood.
ใกล้เกินเราไปหาอะไรกินรอบบ้านละกันใช้คำนี้
หาอะไรกินรอบบ้านครับ EP 1
รอบบ้านเป็น
ฮอลลีวูดครับพอแล้วเสร็จแล้วนะ
นี่มีไอ้นี่ด้วย
น้องไดโนเสาร์เอาอยู่ปะน้องไดโนเสาร์ ใส่เสื้อแคลิฟอร์เนียมา
ใส่เสื้อเกาหลีมายัง summer อยู่
ถ้ากูใส่อ่ะ ไปเลยนะ
ไปเกาหลีเลย
ไปแล้ว คิดว่าตรงที่เราอ่ะ เดินมาตรงนั้นแลนด์มาร์คคือแหละ ไอตรงที่เราผ่านนะ มันเซเว่นที่อเมริกาน่ากลัวจังวะ ต่อไปคือไปดูว่าเซเว่นอเมริกามีอะไรบ้างครับ 4.99เลยเหรอ
ของแพง
แพงมาก อันนี้แพงกว่าในร้านเยอะมากอะ
ก็อันนี้มันชอบมีกระบาดรถทุกอันแต่
อันละ3 ดอลปกติซื้ออันละดอล เจ็บไปเลยวะ หนีแล้วไม่อยู่แล้ว ก่อนกลับอยากกินไอ้เนี่ยเชอร์รี่โค้กเชอร์รี่อะ เซอร์ปี้ถือว่า small แก้วเล็ก โอ้ไม่มีแก้ว แก้วหมด ของหมดก็ไม่เติม งง เป็นร้านอื่นก็ได้ แล้วร้านชานมอยู่ตรงไหนนะ ก็คือเซเว่นก็คือไม่มีอะไรของกินครับ ของออแพร มึงตอนที่เขาขับรถมา ตอนแรกกูนึกว่าแบบอยู่แบบเขาใหญ่พัทยาเทือกๆนั้นอะ
โอเคนะ
ตอนที่เขาขับรถมาก่อนจะส่งเราถึงที่ลงที่บ้านอะ ที่พักอะเออ คนเริ่มเยอะแล้วก็เมื่อกี้ แค่เวิร์งตาบักกับตรงเนี้ย คือคนแบบต่างกันมากอะ
ยิ้มออกหลังจากที่เน้นหน้ามุ้ยมาตลอดค่ะ
ไอ้หงคือแบบหงุดหงิดตลอดทางเมื่อกี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่2ที่LA แล้ว นะครับ ก็ แผนของวันนี้ก็คือเราจะไปตัว กวางหยาดมาร์เก็ตเหลือเดี๋ยวให้ขึ้นให้ แล้วก็ไป Walt Disney Hall Concert แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับ แล้วก็ หลังจากนั้นช่วงบ่ายๆประมาณ 3-4 โมงก็จะนั่งจากแถวนั้นอะไป SANTA MONICA แล้วก็ไปกินข้าวเย็นแถว SANTA MONICA แล้วก็กลับบ้าน ตอนนี้ก็ ที่ดูไว้ก็คือจะขึ้นรถไฟสาย รถไฟตรงแถวฮอลลีวูดใช่ปะไปตรงนั้นประมาณ 35 นาที มันจะเป็นทางที่เร็วที่สุดแหละ ก็ไปเริ่มเดินทางของวันนี้กันได้เลย คือแบบต้องซื้อไอ้ tap card เนี่ย คืองงมากแบบปกติอะทุกเมืองที่ไปอะใช่ปะ มันจะมีแบบ one day pass อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบวันนี้ไม่มี ที่นี่ไม่มี แล้วมันก็ใช้แบบโคตรยากมาก โคตรพ่อโคตรแม่ยาก น่ากลัวแบบ โอ้ไม่ประทับใจ นี่คือสถานที่ที่ลงนะ เออแต่อันนี้ดูแบบ ใหม่กว่าที่เราลงแบบ เราต้องไปข้างไหนต่อ นี่คือขึ้นจาก metro ข้างล่างมาแล้วกำลังเหมือนจะขึ้นข้างบนไป
ในรีวิวไม่ดูนะ
น่ากลัวไม่อยากขึ้น metro ถ้าไม่จำเป็น คือมาอเมริกามา LA แค่ LA นะที่รู้สึกตอนเนี้ยคือไม่ควรขึ้น metro มีรถขับมันดีสุดแล้ว แต่รถเมล์ไม่ได้ลอง แต่ถ้าชิคาโกรถแค่เขาว่า bus ถือว่าดีมาก ไม่ มึงดูข้างบนดูกราฟิกข้างบน กราฟิก ข้างบนสวยมาก เดี๋ยวไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางต่อแหละบ๊ายบาย Hi ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง market แล้วก็เดินออกมาจากอันนั้น แล้วก็ มันเหมือนเป็น market ที่อ่ะมีอาหารข้างในอ่ะ ใช่จะมาซื้ออะไรกินหาอะไรกินอร่อยอร่อยที่นี่ เออ มัน vibe ดีกว่าข้างนอก vibe มันดี กินอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวลองดูในเว็บไหมล่ะว่าแบบมีอะไรน่ากิน เดี๋ยวไปดูก่อน เรามาลองชิม egg salad นะครับ มันแบบ น่ากินมาก เราต้องอาปากเสียงอะไรอ่ะ ตอนนี้กินข้าวกินอะไรนะ กิน อะไรนะ egg อะไรอะ egg hash แล้วก็ เรามาลองชิม egg salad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 
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไป Starbucks ไปหาน้ำกิน แล้วก็พอหลังจาก Starbucks เสร็จเราก็จะไป The Last Bookstore Disney Walt Disney แล้วก็ไปแบบไปถ่ายเช็คอินอ่ะเออแป๊บเดียวแล้วก็ เดี๋ยวจะไปวันนี้มีภารกิจใหญ่ต้องไปถ่ายรูปที่ Santa Monica ครับ ตอนนี้มาเข้ามาใน The Last Bookstore แล้วค่ะ มันเหมือนเป็นห้องอ่ะ เออ เหมือนตู้เซฟ เข้าไปแบบ เดี๋ยวกำลังจะไป The Flight ของ LA นะคะ Angel Flight เป็นแบบเหมือนเป็นรถไฟเล็กๆอะประมาณดอนนึงก็ไปลองดู แล้ว เมื่อกี้ไปร้าน bookstore มันก็จะมีพวกแบบ ผลงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนังสือเยอะมาก แล้วข้างบนอะชั้นบนมันจะเป็นพวก artist อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นดอกแล้ว The Board ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะใช่ปะเพื่อน
ยังไปไม่ถึงเลยไม่รู้
จะถามอะไรเยอะแยะ
ไม่ได้ search ด้วย
โอ้โห คนมา
คนเป็นล้าน
free general admission เข้าฟรีด้วย คนเป็นล้านเลยครับพี่ แต่เราจะเข้าไปไหมก็ ตอนแรกจะมา The Board ที่อยู่อะใช่ปะแต่แบบมันไม่ให้เอาน้ำเขาอะไรแบบ มาตรงฮอลดิสนีย์ฮอลคอนเสิร์ตก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ก็เข้าไปไม่ได้เนาะ รอข้างนอกก็สวย
ข้างนอกเป็นสถาปัตยกรรมที่โคตรสวยเลย คนค่าแกะปลอดบาท พอคิดว่าเขามัน อิน ตอนนี้ก็มาอยู่พิพิธภัณฑ์ The Board Museum
มันเป็นภาพเรือ
ก็อยู่ใน The Board ก็ The Board ก็จะดังอันนี้ใช่ปะล่ะ ที่ดังอ่ะ แล้วก็จะมีอยู่ตรงข้างหลังตรงนู้นแหละที่ดังที่เป็นรูปเหมือนลูกโป่งอ่ะ ที่เป็นพันพันพันอ่ะ ไปดูมายัง ตอนนี้ก็จะมาสายสีเหลืองก็แบบ คนก็ไม่ได้เยอะอะ แต่ว่า มันก็
Please stand clear. The doors are closing.
มันดู สะอาดกว่าสายสีแดงอะ
สุดๆ
แต่มันเหมือนมีกลิ่นแบบแนวสวนสัตว์อะ
ขี้ช้าง
เออ แนวนั้นเลย แล้วก็เมื่อกี้เจอคนไม่ปกติด้วย
แต่ว่าเขาก็มาชาร์จทาง
เออ ใช่แบบมีแบบเจ้าหน้าที่แบบโคตรดีอะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ safe ตอนนี้ก็จะถึง SANTA MONICA แล้วลงจากรถไฟสายสีเหลืองกำลังจะไป SANTA MONICA ครับ คนโคตรเยอะอะ ซานตาโมนิกาเป็น SANTA MONICA Pier ปะ แล้วก็ข้างๆก็มีร้านเยอะแยะมากๆมาย ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปใน SANTA MONICA แบบที่เป็นเครื่องเล่นโซนเครื่องเล่นแล้ว ก็แบบมีคนรอหลายโซนมาก แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อบัตรยังไง ดูราคาก่อน
แต่กูว่ามันไม่น่าสนุกเท่าคิงไฮแลนด์หรอก
ที่อะไรมันสุดเกิน อันนี้ก็แบบชมวิวมึงชมวิวชม
ราคาถ้าราคามันแพงเกินจะชมวิวก็เวสต์มอนเตอร์
ไม่เอา ราคาอยู่นู่น
6 ดอล
ก็น่าสนใจอยู่นะ มันคือ seaplane เหรอ ไม่12 ดอลลาร์โอ้โห
กูก็ว่าแล้วแหละว่ามันจะแพงแต่ว่า
ไปเถอะ ชมวิวมึง ชมวิว
อีตอแหล
แบบอันที่แพงที่สุด
คิดว่าถ้าไม่เกิน10อ่ะ จะเล่นอยู่หรอก
แพงเกิน2 ดอลเท่าไหร่ สาม
ก็ตอนนี้ก็เดินมาที่ Santa Monica Beach ก็ เดินทางรองเท้า เลย ถอดปะล่ะ แต่ไม่ค่อยมีคนถอดรองเท้านะ อีรถอันนั้น12 ดอล เลิกล้มอ๋อ
รายงานสถานการณ์สดค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
สนุกมากครับ ชิลมากครับ
อากาศดีดี
ไปดูชิวชิวคลิปชิวๆใน IG ได้นะครับ
I just want you, call my phone right now. I just wanna hear mine. 'Cause I know what you like, boy.
นับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่มาที่นี่นะ
ก็สนุกดี รู้สึกว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีแบบ คอราบอ
อ๋อใช่
คาราบาวไม่ค่อยมีคาราบาวเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีคาราบาว
ลองไปคิดเองว่าคาราบาวคืออะไร
ไม่มีทางรู้หรอกควรจะเป็นนักดนตรี
นักดนตรี
คนดูดิมันเป็นอะไรไม่รู้ ไปแล้วไปเดินก่อน
ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปกิน
โยมนะ
Boiling Crab ครับ แล้วก็ซื้อเจ้านี่มา ไปกินไปนี่มา อร่อย ยังอร่อยเหมือนเดิม ก็กำลังไปกิน Boiling Crab ก็ แต่ตอนนี้คือแบบอยากให้ไปถึงเร็วๆเพราะไม่ไหวแล้ว มาถึงร้านแล้ว Boiling Crab
Table for two มันเป็นวลีนะ
ครับ ตอนนี้ก็แบบ Boiling Crab เรามาแล้วสั่งเขาเรียกว่าหอยแมลงภู่กุ้งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเฟรนช์ฟรายกับปูใช่ปะ แล้วคือแบบตัวใหญ่แบบไม่ธรรมดานะแบบแต่ละอย่างอ่ะ คือมันน่ากินมากแบบ Boiling Crab ร้านชื่อ Boiling Crab แบบชื่อดังของที่เนี่ย ก็พอมากินแล้วเดี๋ยวลองรีวิวลองกินกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะนั่งสายสองจาก Boiling Crab ตรงเนี้ยนั่งสายสองกลับบ้าน
I make you money เจอจะไม่
นักร้องปริศนาหมายเลข4เป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
มึงเลยดังออกเลยทำไมถึงนี้กูกากจังวะตอนนั้นที่เอเทวันแซวอ่ะกูว่ากูแบบมั่นใจในตัวเองมากเลยนะเว้ย ตอนนี้กูแบบหมดความมั่นใจไปแล้ว จริง
โอเค เดี๋ยวขอไปดูทางแป๊บ นี่ได้ขึ้นเครื่องแล้วรอ
จากเรามาเกือบชั่วโมง
โอ
ไป้แล้ว
ไปแล้ว